ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุขบอลนะครับ นี่ก็ได้มาแม่ลูกเลย หาหกเจ็ด สีเหลืองเป็นระเบียบครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับคอขาใหญ่คอขาดำ แม่ แม่ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกห้าร้อยสี่สิบครับเครื่องดำเปื่อยๆได้ครับตั้งแม่ตั้งลูกลูกสาว หมูดำจิ้มดำครับ หรือเรื่องนำใจนำรางย้อนอ่อนส่วนหูดีครับพี่น้อง จำได้ไปเลยสะดือย้อนอ่อนส่วนนี่ดีหรือเรื่องหนังหนาดีครับพี่น้อง นี่ครับเอาไปเลี้ยงครับ ลูกหกเดือนแล้วนะแม่นะแม่ เบิ่งเลยครับ เปิดราคาไว้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเบิ่งครับพี่น้อง งาม เบิ่งแม่ครับ แม่ได้ลำใหญ่ลำยาวกันลูกตัวที่สองครับ แดงเข้มเม็ดบักขามครับเบิ่งหน้ารอดีดีครับ เต้านมดีนมซีบ่มีติ่งกับคอขาดำครับเบิ่งหน้าหน้างาม หูมีสอยจังน้อยหนึ่งครับ ถึงลวดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ งามครับ เลยสายวน ลูกสองครับนาเลี้ยงให้ลูกดีเบิ่งเลยครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน นี่ครับ ได้คู่เดียวมาท้ายคู่เดียวครับพี่น้องมึงเลยครับงามๆครับ แดงจนแสบตาครับ รับประกันครับรับประกันขาถกขาถอน รับประกันหมดโลกครับสิบห้ามือครับนั่นแหละ สำคัญว่าส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับนั่นแหละ ว่าถ้าเลี้ยงนี่เมื่อกลางๆเขาครับกลางไปหาใหญ่เลยครับกินหญ้าดีดีเล่มหญ้าดีดีบ้างว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมื้อนี้ก็ได้ครึ้มหนาวพิษอากาศอยู่นี่ ที่ได้หายากินอยู่เพราะว่าไงจะ จามไหมครับ เพิ่งเรา อันตรายอยู่กันอาการแบบนี้ครับ ดีเลยรับประกันครับดูกสวงดูกหยังก็ดีครับบ่สุดหรอกครับ นี่ ครับกันมีตำหนิหยังเขาสิบอกครับเอาละ เรื่องนี้แปลนดีครับรับประกันบ่ไปหยังครับ ครับผม นั่นละมันคอขาดำง่วงสิเลี้ยงง่ายกินง่ายครับง่วงกลางง่วงบ้านเฮา นี่เบิ่งเลยบ่มีหญ้าวันนี้มันก็เล่มครับ หนังนี่ดีครับสะดือเรื่องย้อนอ่อนตัวนี่ดี เต้านมก็ดี เครื่องดำปื้อๆพี่น้องหางก็ลามดีแล้วครับกกหางนี่หางลามลงมาหอดเล็บหน่อย เล็บก็ดีดีบ่มีสีมีแห้งครับพี่น้อง เห็นเลย งามครับ ถ่ายก็ บานดีอยู่ถือว่าบ่แหลมครับพี่น้อง เฮ้ยต้องจะขึ้นแล้วบ่มันทับมาแล้วก็บ่ฮู้บ่มีน้ำมาเลหาดหางอยู่ครับ ครับ ลูกสาวโอ้โหครับจับได้ไปได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ของที่ละครับไปเลี้ยงครับ ก็ผิดหวังครับ ขายให้เบิ้งแม่ครับครับ จะเลี้ยงครับ คอขาดำเล็บดีนมก็ดีดีนมซีว่าไม่จริง น่าเลี้ยงน่าเจ็บพี่น้องเลย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับโคตรด่วนๆครับ เมื่อบ้านๆเฮาครับ นี่ ครับผม ไปหาแม่ จะ สี่นาทีห้านาทีครับพี่น้อง ครับผมเบิ่งงามครับครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ